และ skill ที่เด้งเลือดแบบโคตรพ่อโคตรแม่นั้น มีดังนี้ แบบกูเข้าคลิปเลย แบบไม่มีเปิดตรงเปิดตัวทั้งนั้น และ skill โคตรพ่ออภิมหาเด้งเลือด นั้นได้แก่อันดับที่ 1 น้องเค ชื่อย่อว่าคูและอันดับที่ 2 น้องฟอร์ดชอบกอดหมอนข้างในยามที่เธอเดินเข้าห้องน้ำชาย อันดับที่ 3 น้องลีออนสำหรับใครตัวเหม็นสามารถใช้ได้นะครับ
อันนั้นโลออนไอ้เหี้ยโลออนกูไม่รู้
อันดับที่ 4 น้องโอลิเวีย น้องเป็นสาวที่สุดสวยเซ็กซี่ เดี๋ยวกูก็จับปี้แม่
แล้วก็ตัดเข้าสู่เกมนะครับผมตอนนี้ผมก็ลงมาทางด้านของพีคนะก็เป็น skill สุดจะเด้งเลือดโคตรโหดนะครับผมตรงนี้ผมก็กด EP ไว้นะครับทุกครั้งนะตอนที่ยังไม่เข้า fight ต้องกด EP ไว้นะครับผมให้มันเพิ่ม EP เนาะ โอเคตรงนี้ก็เล่นไปฮะมีคนวิ่งมาพอดีก็ยิงปาดแยกนะครับผมตรงนี้ก็รอ EP นะครับตอนนี้ยังไม่มี fight แบบว่าเราโดนยิงเราก็ยังไม่ต้องกด EP นะ ไม่ได้ว่าอะไรยังไม่ต้องกดแบบเป็นเปลี่ยนเป็น HP นะตอนนี้ก็ยิงไปตัวหนึ่งนะครับผม นี่ก็โดนยิงแล้วนะครับก็เลยต้องกด HP มานะครับผมเพิ่มเลือดนะของเคดูสังเกตว่าเลือดเนี่ยมันเด้งเร็วมากเลยนะครับ combo กับฟอร์ดแล้วก็ลีออนแล้วก็โอลิเวียนะมันจะเด้งเลือดได้เยอะขึ้นนะโอลิเวีย ตามนั้นเลย นี่ก็กด EP แบบไม่มี fight ก็กด EP ไปเหมือนเดิมตอนนี้ผมก็นั่งซ่อมเกราะไปก่อนนะ มีคนยิงกันอยู่ตรงเขาวงกตอีกฝั่งนึงนะตอนนี้รู้ว่ายังไงก็มีคนอยู่แล้วนะเราเอาครูมาเปิดจุดตรงนี้ไม่เห็นจุดครับเพราะว่าแสดงว่าเขานั่งอยู่นะครับผมตัวนี้ก็วิ่งไปเลยครับ เขาอยู่ในวอลนะครับตัวนี้มีมุมยิงก็หามุมนะครับผมตรงนี้เขามาพอดีก็แดงๆครับ เรียบร้อย เก็บไป จ่อยวอลครับ ตัวนี้ก็จะถอยมาดูนะครับผมแล้วก็มีคนโดดใหม่พอดีนะฮะ เขาโดดมาศพเดิมเลยนะนี่ก็จ่อไอวอลนะผมไอวอลจะแตกพอดีนะรูดเลยแล้วผมรูดต่อแล้วเปิด HP ไว้นะเพื่อความชัวร์โอเคดูดาวไป เราเล่นตามปกติเลยนะครับ นี่ก็ลากไปครับ ก็ด้านหน้าเหมือนจะมีคนยิงนะครับ ก็เข้ามาเช็คสักหน่อย ตอนนี้มี buff อยู่แล้วก็ยิงไปเลยครับผมยิงมาให้ HP เราเต็มไว้นะตรงนี้ก็มี buff ก็ยิงอีกนะครับให้ HP เราเต็มไว้วันนี้ผมกดผิดนะครับผมกดผิดก่อนเข้า fight เลยนะเราพลาดนะกดผิดแล้วก็ถอยนะครับผมตรงนี้เรารู้ว่าเราตรงๆของเขาไม่ไหวเรามีโมโคนะเราติดโมโคด้วยนะครับสังเกตตรงซ้ายล่างนะครับเราก็จะแบบเสียเหลี่ยมได้ง่ายนะครับตรงนี้ก็ยังไม่กดนะโอเคกดแล้วนะครับ โอเคโดนยิงมามีใครร้อนนะครับตรงนี้ก็ยิงดาวไปฮะ เล่นต่อได้เลยนะผมตั้ง ice wall ด้วยนะครับ ถึงจะระยะใกล้ๆนะต้องตั้ง ice wall ไว้นะครับตรงนี้ก็เล่นเหลี่ยมไปฮะ สวยๆมายังไง นี่เหมือนเขาจะมีตัวเดียวหรือเปล่า อุ้ยดาวครับผมยิงโดนหัวเฉย นี่เพื่อนเขาก็มาซ้อนหลังนะครับตรงนี้ก็ ice wall โลกไปนิดนึงครับผม ก็ถอยกลับมานะครับผมเขามีโมโคนะย้ำว่าเขามีโมโคนะครับเขายิงคมเลยนะคนนี้ โอเคเราก็เล่นเล่นไปเยอะเล่นเล่นยื้อ fight โอ้โหดูดิเขายิงคมมากเลยนะตรงนี้คือเราสู้เขาลำบากนะครับคือเลือดเราน้อยกว่าแต่ว่าเลือดเราเด้งเรื่อยๆนะครับ เราไม่ได้แบบเราไม่ได้ถึกเท่าเขานะครับเขาจะดูถึกกว่าด้วยซ้ำโอ้โหยิงเขาไม่ค่อยตายเลยมีก่อนแล้วโยนระเบิดนะครับตัวนี้ก็ปาดซ้ายมาความชัวร์นะเพราะว่าคนนี้เขายิงคมอยู่นะครับเอาทำเป็นเล่นนะคนนี้เขายิงคมนะ เคลียร์ใต้วอลด้วยนะนี่ก็เล่นเหลี่ยมไปนะก็ยิงไปโอเคแดงๆครับผมจบไปแล้วตีนี้ก็โดนผมเซิร์งไป ตอนนี้ผมก็ไหลลงมาทางด้านของโพชนกนะครับผมมาดูว่าจะมี fight หรือเปล่าผมไม่ได้เปิดบูมานะไม่ได้เอาบูมานะครับผมเป็นในด้านของแพนด้ามาก็มี fight กันอยู่จริงๆนะครับผมก็ดันเข้ามาเลย โทก้อนนะครับตรงนี้ก็ลัดไปนะเอาไอ้วอลด้วยนะปิดไอ้วอลเลยนะครับผม ชัวร์ๆไว้ก่อนเรามีระเบิดเขียวไหม ไม่มีนะครับก็เจาะไปเลยนะเพราะว่าเลือดเราไม่ได้ลดเยอะในขนาดนั้นนะต้องรอจังหวะนะผมเข้ามากับระเบิดด้วยนะ เกือบแล้วนะครับ เว้ยยิงแรงนะทำไปเล่นถอยมาก่อนนะ ยังไงเรายื้อเป็นเราถอยได้เราก็ค่อยๆต่อยเขาไปเรื่อยๆนะตรงนี้ก็ไม่ได้ พุ่งไปเลยทีเดียวนะผมใช้จังหวะนะผมตรงนี้เราก็จะเล่นเชิงไปนะผมวนเข้าโคโน่เขานะเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้เพื่อนเขากำลังจะไหลมาอีกคนนะครับผมก็คือเขาเข้ามาทีละคนอย่างนี้ก็หวานๆนะตอนนี้ เขาไหลไปแล้วฝั่งซ้ายนะครับต้องปิดไอ้บอลไว้ด้วยนะครับผมเขาจะไหลออกนะตรงนี้ก็ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะ ไม่คิดว่าจะแตกด้วยซ้ำนะตรงนี้ ว่าจะหนีไม่ได้นะแต่ว่าเรายิงกันแบบนี้เลยนะ รถแตกครับเรียบร้อย นี่ก็อัพสกา3นะครับผม เขาอยู่ในบ้านเนี่ย ก็ซ่อมกรอบไปครับชิวๆไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ หยอดระเบิดไปไม่มีนะครับผม หาในบ้านเราไม่เจอก็เลยออกมาเจอด้านนอกนะครับผมก็ไล่ตามเข้าไปนะตอนนี้ผมก็โดนด้านหลังยิงมาด้วยนะครับก็ฝังไอ้วอลไปนะ เราดูเลือดครับเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับผมดูเห็นปะสกิลเลือดลดไปเยอะนะครับแต่ว่าเราเด้งเลือดมาโอเคส่วนกลับไปเรียบร้อยครับ ที่เราเด้งเลือดมาด้วยเห็นปะเลือดเต็มอีกแล้วนะครับโอ้โหเร็วมากนะคุณดู skill แบบคือถ้าเล่นยื้อได้ก็คือเล่นได้หรอกอุ้ยสวยยิงดาวอีกหนึ่งนะตรงนี้ เว้ย คือแบบเลือดไม่ลดเลยตรงนี้ก็โดนยิงอีกนะครับผมไม่รู้ว่าตรงไหนนะก็ยิงสุ่มๆไปนะครับ ทุกครั้งนะครับผมถ้าเราเลือดลดไม่เยอะมากนะเราสวนได้นะเราตั้งไอ้วอลปุ๊บเราปาดสวนเลยนะครับมันเป็นโอกาสที่ดีอย่างหนึ่งเลยถ้าเขาแบบจะวัดต่อนะครับ ถ้าเราสวนก็มีโอกาสที่จะสวนเขาตายได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้เป็นทริคอย่างหนึ่งเหมือนกัน หลังจากที่วนหาอยู่โรงงานแล้วไม่เจอนะผมก็เลยไหลมาทางด้านของหอนาฬิกานะครับผมแล้วก็มีพวกเขาอยู่จริงๆด้วยนะครับ มันจะเป็นตัวโดดใหม่ด้วยนะตรงนี้ผมก็ม้วนหลอกไปนะเขาน่าจะไหลขึ้นไปบนบ้านตรงตู้ชุบแล้วนะครับอันนี้คือผมคาดการณ์แล้วนะแล้วเขาก็ไหลไปจริงๆนะผม ก็ตามไปนะโดยการใช้เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ไปไม่ได้นะปักไอ้วอลไปตอนแรกว่าจะใช้ได้นะแต่ว่ามันใช้ไม่ได้นะผม เหมือนว่าจะขึ้นผิดวิธีหรือเปล่าไม่รู้นะปักไอ้วอลขึ้นไปนะ เล่นเลยครับ ตรงนี้ก็ชั้นเชิงครับผม นี่เขาไม่โผล่นะตรงนี้ผมก็พลาดนะผม ตรงนี้ก็ไม่ได้ยิงเยอะนะ ก็จังหวะเอาเนี่ยผมก็จะชัวร์นะครับผมถึงว่าเขาจะเป็นผู้เล่นแบบที่ไม่ค่อยเก่งมากผมก็ต้องชัวร์ตลอดนะครับ ตัวนี้ก็ปิดได้เอากระทาฟาดหัวเลยเรียบร้อย ตรงนี้ผมก็ไหลมาจะเข้าเขตปิดปานะครับผมก็เห็นตัวสวนกับผมนะครับผมตอนนี้ผมก็โดดลงมาเลยนะครับเขาเหมือนจะติด stun นะผมก็เลยยิงเลยนะกลางอากาศตรงนี้ ก็ได้มา1 kill นะครับผมเหมือนว่าเพื่อนเขาจะอยู่ตรงคลังนะครับเขายิงต่อออกมาผมก็สวนเลยครับ ไม่ตายนะครับตรงนี้ก็สวนอีกแล้วโอเค คือถ้าเรามั่นใจว่าสวนได้แล้วก็คือเราตั้งไอ้ว่าเราปาดซ้ายออกไปเลยนะครับคือปาดออกไปยิงสวนเลยนะเพราะว่าจังหวะนั้นเขาจะถ้าเขา reflex ไม่ไวก็จะโดนเราสวนตายนะครับผม อันนี้ก็เป็น trick อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะฮะเป็นเล็กๆน้อยๆก็อยากให้เก็บทุกอันนะคนดูอยากให้ลองเก็บทุกอัน ตอนนี้ก็อาจจะไหลเข้าบิมาสกินะครับผมข้างหน้าก็มีคน fight กันอยู่พอดีนะมี ice wall กันเต็มเลย นี่ก็มี1-2ตัวเลยนะผมก็ชนไป1ตัวนะตรงนี้ ชนไปเรียบร้อย แล้วก็ ปิดครับผม แล้วก็ซ้ำเลย ice wall ไว้นะครับผมความชัวร์อีกรอบนะผมก็ถอยมานะผมตรงนี้ไม่เล่นเยอะนะครับก็คือถอยมานะเพราะว่าเขาเยอะกว่านะผมเราใช้ชั้นเชิงในการเข้าสู้นะ ตรงนี้ก็หลบมาหลังรั้วนะครับผมดูดยาฟ้าไปก่อนนะหลอกไปหนึ่งทีฮะ โอเคก็จะเข้าไปเล่นนะ นี่ก็ชั้นเชิงไปครับผม ก็ต้องดูว่าเพื่อนเขาอยู่ไหนตอนนี้เขาวางกับระเบิดเราติดกับระเบิดเขานะเราติดโมโคด้วยนะครับผมจังหวะนี้เขาไม่รู้ว่าเราโดน damage เท่าไหร่นะเขาอาจจะมาเล่นมั่วๆได้นะต้องระวังนะครับ โอเคนะเขาปาดเข้าซ้ายมานะครับผมตัวนี้ก็อ่านเกมถูกนะครับ ก็ยิงไปปัก ice wall ด้วยนะครับ ตรงนี้คือผมดันใส่เลยเพราะว่าเขาเจ็บนะครับคือผมไม่ได้แบบมาชะงักรอนะคือผมดันปาดเลยเห็นไหมครับ คือเราจะไม่ให้โอกาสให้เขาแบบได้ตั้งตัวนะตรงนี้ก็พยายามซ้ำนะเอา ice wall มา ตรงนี้ก็สับสกามาพยายามเล่นไปนะตรงนี้เพื่อนเขาเยอะนะผม แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะโดนหลายๆตี้เสือกเข้ามาด้วยนะโอ้โหโดนเยอะนะตัวนี้ก็ ice wall ล้อมนะครับผม ตัวนี้คือเลือดเด้งรัวๆคือเราไม่มีไนลีนะบอกไว้ก่อน ตอนนี้เราโดนตี้อื่นมายิงด้วยนะเป็นตี้อื่นนะผมก็เลยถอยมาก่อนนะตี้อื่นก็เก็บไอ้ตี้ด้านหน้าผมไปได้นะผมก็ไม่ได้ kill นะผมแค่ยืนค้ำให้เขายิงเฉยๆนะตรงนี้แล้วหลังจากนี้ก็เขาก็หายไปไหนไม่รู้กันนะครับผมก็จะพยายามจะไหลขึ้นไปดูนะก็ตัวนี้คือไม่มีไฟแล้วนะ หลังจากที่ผมไหลขึ้นมาผมก็เจอด้านหน้าผมมีตัวหนึ่งนะครับชนไปแต่ว่าชนติดขื่อนะครับผมแล้วก็เปิดดาวได้อยู่ดีนะฮะ นี่ก็ซ้ำเอาไว้วอลไปเหมือนเดิมนะ หลังจากนั้นผมก็ขี่รถออกไปนะครับซึ่งไฟตัวนี้ผมจะโดนเยอะมากเลยนะผมมาดูว่าผมจะรอดหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ติดโดนไปนะ เดี๋ยวขี่ลงมาด้านล่างครับ มาเจอคนดาวอยู่พอดีก็ลากไปครับผม ice wall ครับ นี่ก็พยายามจะไปยิงสวนนะแต่ว่ายิงไม่ได้นะตรงนี้ มาดูว่าจุดพลาดผมคืออยู่ตรงไหนนะตรงนี้คือผมเปิด skill ที่มันมีโล่เยอะๆนะแล้วก็ดูดยาฟ้าแบบวิ่งไปครับผม วันนี้ก็ซ่อมเกาะไปฮะ ก็พยายามจะวิ่งเข้าวงนะกด EP ไว้นะผมว่ายังไม่มีไฟนะ ยังไง skill มันรีเร็วอยู่แล้วตอนนี้ผมโดนมายิงด้านหลังนะผมก็กด HP มาเพิ่มเลือดแล้วก็ถอยมาเลยครับเราเข้าวงก่อนนะครับตรงนี้คือมุมมันเสียเปรียบนะผมเลยไม่อยากเล่นตรงนี้นะครับ มุมมันเสียเปรียบนะตรงนี้ ผมก็เลยพยายามจะถอยไปนะคือพยายามเล่นกับเขานะเล่นถอยไปนะตอนนี้ ice wall ไม่ติดนะ ก็โดนเขาเล่นมา แล้วตีนี้เขาตีเป็นงานด้วยนะผมเลยต้องถอยมาด้วย คือถอยไปเลยนะเพราะว่าไงเราวัดกับเขาไม่ไหวเราต้องเล่นชั้นเชิงครับต้องเปิดหาโอกาสเปิดดาวเขาให้ได้นะตัวนี้ผมโดนเยอะมากนะ ตัวนี้เล่นบอลเหลือแค่4ลูกเท่านั้นนะผม ice wall ได้ผม ice wall เลยนะผม เห็นปะเขาไม่ค่อยได้โผล่เยอะนะเห็นไหมผมโดนตี้หลังยิงอีกนะผมคือช็อตนี้คือยังไงก็ไม่รอดอะ <laughs> คือดูกันมาถึงขนาดนี้ไม่แน่ใจว่าคุณดู